สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะจงนะจ้าคนจ๋าวันนี้ก็มาอยู่กับเกมสาวกอบจากค่ายพีจีนั่นเองนะคะไอเราก็ต้องขอเริ่มแล้วแหละไม่รีรอเลยละกันนะจ้าวันนี้งบก็มีประมาณ 6,100 กับ 17 บาทนะจ้ามาเขาตกไปแรงๆเลยละกันไป30เลยละกันนะจ้าจ๋าวันนี้ขอมาเพื่อซื้อเลยเนาะอะไรจะมาอะไรจะเกิดเลยละกันนะมาขอเบาเสียงแป๊บนะขอเริ่มเลยอุ้ย 2,200 กับ 50 บาทมาไม่ยอมนะจ๊ะทุกจ๊ะมามอบให้สเกตุยจู่ๆไปเลยนะนะ4ตัวไปเลย มามีประมาณ10หมุนเนาะน้องอะไรจะมาอะไรจะเกิดอุ้ยไหลยาว ไหลยาวโอ้โหมาเร็ว12 บาทสวยอยู่ดอกนี้ยังไงต่อจะมาพายแม่ไหมโอ้ยไม่มามา3 บาทมาทำเพื่อมา3 บาทมาทำเพื่อ ยังไงต่อจ๊ะยังไงต่อจ๊ะมาพายคุณสี่ดอกนี้ยังไง ไม่มาแล้วจ้า โอ้โหเราก็ค้างแล้วสิ เราก็ยิ้มค้างแล้วสิประเด็นยังไงต่อดอกนี้มาพายโอ้โหไม่มาอีกแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยแม่สาวกอบเอ้ยมาให้หน่อยโอ้โหคุณสี่มาเร็ว18 บาทสวยจัดดอกนี้โอ้ยเอาเรื่องกระเบื้องแตกจังเลยยังไงดอกนี้สุดท้ายนะจ้าท้ายพายุหรือว่าท้ายพละเฮ้ยท้ายพละโอ้โหท้ายพายุเฉยเลยมาคุณสี่36 บาทสวยโอ้ยเราก็เจ็บจีนแล้ว4ดอกแบบนี้ยังไงจ้า72 บาทมาทำเพื่อมาขอซื้อกันต่อยาวๆเลยนะจ๊ะโอ้โหเบส30น่าจะไม่ไหวแล้วนะมาขอลดไปแป๊บนะเบส10นี่ละกันนะจ๊ะ750เบาๆไปก่อนนะทุกนะ มาสเก็ตตุ้ยจะเข้ากี่ตัวยังไงจ๊ะมาพาย4ตัวจู่ๆไปเลยนักนะมีประมาณ10หมุนนะจ๊ะมาขอเริ่มเลยละกันไม่รีดอกโอ้โหยังไงมาแล้ว2 บาทสวยดอกนี้ยังไงดอกนี้โอ้ยไม่แตก ไม่แตกนะยังไงต่อไหลยาวๆยังไงดอกนี้มาพายไม่มายังไงจ๊ะดอกนี้โอ้โหแม่งไหลยาวๆจริงๆเลยว่ะเฮ้ยยังไงมาแล้ว2 บาทเฮ้ยสวยแน่นอนไว้มาโอ้โหคูณ3มาแล้วทุกคน อุ้ยไม่แตกมาทำเพื่อยังไงต่อจ้าเฮ้อประเด็นคือไม่ตรงไม่แตกให้เลยนะ ประเด็นคือไม่ตรงไม่แตกให้เลยนะจ๊ะยังไงเนี่ย <coughs> แตกหน่อยไหมเฮ้ยแม่สาวกอบหูแม่สาวกอบไม่แตกให้เลยว่ะคนแม่สาวกอบใจลายนะจ๊ะวันนี้อุ้ยสุดท้ายท้ายพายุหรือว่าท้ายพละ ท้ายพละเฉยเลยว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยมาให้13 บาทโอ้ยซื้อไปตั้งเยอะแน่ซื้อไปตั้ง750มาคอไหลนอกดูก่อนนะจ๊ะจ๋าไหลนอกอาจจะดีก็ได้ยังไงดอกนี้เฮ้อไม่มาซะด้วยมาหมุนออโต้ไปเลยนะรา10หมุนอะไรจะมาอะไรจะเกิดยังไงดอกนี้ มาพายไม่มงไม่มายังไงต่อจ้าไม่มาเฉยเลยว่ารนอะไรเนี่ยยังไงมาแล้ว34 บาทสวยยังไงต่อตรงนี้เฮ้ยไหลนอกเอาเรื่องมาอีกแล้ว16 บาทเฮ้ยเต็มคาราเบลต่อคุณเต็มคาราเบลไปแล้วคูณ6อะไรจะมาโอ้โห10เต็มคาราเบลไปเลยคูณ6โอ้ย1,100กับ52 บาทคนกำไรเฉยเลยนะจ๊ะจ๋าทีนี้ก็มาพายยังไงเงินเรา super mega 1,200กับ2 บาทนะจ๊ะสวยจัด เอาเรื่องเลยนะนะแม่สาวกอล์ฟของเรายังไงต่อดอกนี้มาพายไม่มาอะไรจะมาอีกหูยไม่มาให้เลยนะยังไงเนี่ย มาก๊อปมาแล้ว36 บาทสวยยังไงเฮ้ยมาอีกแล้ว8 บาทสวยจัดยังไง มาแล้วมาแล้วโอ้โหต่อคูณเท่าไหร่คูณ6ไปแล้วจ้า10เต็มครับเร็วคูณ6เฮ้ยเอาเรื่อง576 บาทยังไงคูณ6มาอีกแล้ว6 บาทสวยจัด สวยจัดเลยนะทีนี้ก็มาค่ะยังไงเงินรสเปอร์ไม่กะเฉยเลยว่าเฮ้ยไรน้องเอาเรื่องเลยนะ626 บาทนะจ้าสวยจัดเลยนะบอกเลยว่าเอาเรื่องกระเบื้องแตกอะไรจะมาอีกนะยังไงดอกนี้อาบคายมาแล้ว8 บาท มาอีกดี2 บาทสวยยังไง มาแล้วมาแล้วสวยแน่นอนดอกนี้คุณเท่าไหร่คุณสี่ เฮ้อไม่มาแล้วนะจ๊ะจ๋ามา ไปหมุนออกกันเลยต่อเลยนะจ๊ะจ๋า750ไปยาวๆเลยนะอะไรจะมาอะไรจะเกิดเลยละกันนะจ๊ะ มาแล้วสเก็ตตุ้ยกี่ตัวไปซื้อโอ้โหซื้อน่าจะไม่รอดแล้วแหละเราว่านี่ซื้อน่าจะไม่รอดแล้วแหละนะจ๊ะยังไงดอกนี้มาพาให้ไหลยาวแน่นอนซื้อเมื่อกี้ขนาดเมื่อกี้ยังไหลยาวๆเลยอ่ะเนาะ ทีนี้ก็ไหลยาวๆเหมือนกันนั่นแหละใหญ่ยาวๆไปเลยพูดไม่ถูกแล้วนะราประเด็นยังไงต่อตรงนี้มาพายไม่มาวาซานมาแล้ว3 บาทสวยดอกนี้เฮ้ยตัวคุณมาแล้วตัวคุณคุณเท่าไหร่คุณสี่ มาลูกก๊อกคุณสี่ไปแล้ว60 บาทสวยจัด ยังไงอีกจ๊ะ63 บาท มาน้อยเกินนะจ๊ะ มาดูกันต่อเลยนะอะไรจะมาอะไรจะเกิดเลยละกันนะจ๊ะยังไงดอกนี้มาพายไม่มงไม่มาสุดท้ายเอ้ยมาแล้วคุณสิมาพาย4 บาทมาทำเพื่อ ยังไงต่อจ๊ะเราก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะประเด็น มาท้ายพาราเอ้ยมาแค่77 บาทนะจ๊ะจ๊ะไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะกำไรก็ไปหมดแล้วทุนก็ไปหมดแล้วนะจ๊ะใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะแอร์เราก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกริ่งกริ่งกริ่งให้กันด้วยนะไปแล้วจ้า ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยจ้า